ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูสูตรวิ่งบนนะครับ จะเป็นวิ่งบนแบบตัวเดียวนะครับ 3 สูตร ก็เดี๋ยวได้ตัวไหนมาดูกันเลยครับ สูตรที่ 1ครับ เราจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวก9คงที่นะครับ 1บวก8ก็ได้9ครับ9บวก9เป็น 18นะครับ ได้เลข8นะครับ ก็เลข8นะครับ มาที่หลักร้อยนะครับ ออก 843 นะครับ สูตรที่2ครับ ก็จะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ หลักร้อยหนึ่งครั้ง 10 บนหนึ่งครั้ง แล้วก็บวก8คงที่ครับ1บวก2ได้3ครับ3บวก2ก็ได้5ครับ5บวก8ก็ได้13ครับได้เลข3นะครับ เลข3ก็เข้าที่หลักหน่วยครับผลรางวัล843นะครับ <coughs> ไม่การันตีว่าจะเข้าหลัก10หลักหน่วยนะครับ แต่ว่ามาใน สามตัวบนนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย แต่ว่าไม่กำหนดหลักไม่ได้ครับ อีกงวดต่อมาครับ หลักแสนนะครับ6บวก1เป็น7ครับ7บวก9คงที่ได้6ครับ รางวัลออก863นะครับ เลข6เข้านะครับ อีกสูตรหนึ่งครับ6หลักแสนนะครับ เลข6 6บวก8ได้14 4บวก4เป็น8ครับ8บวก8คงที่ครับ ได้เลข6ครับ ชนนะครับ ถูกหรือเปล่า18โอ้ชนถูกต้องครับ งวดต่อมาครับ หลักแสนเลข0ครับ0บวก1ก็ได้1 1บวก9คงที่ครับ ก็ได้เลข0ครับ รางวัลออก209นะครับ เลข0เข้านะครับ สูตรที่2นะครับ หลักแสนเลข0ครับ0บวก8ได้8 8บวก6เป็น14 4บวก8คงที่ครับ เป็น12ครับได้เลข2หลัก2ก็เข้าเลข2เข้าหลักร้อยนะครับ902นะครับ จะเป็นคู่โต๊ดได้นะครับ งวดต่อมาครับ7บวก1เป็น8 8บวก9คงที่ครับ ได้17ครับได้เลข7นะครับ รางวัลออก779นะครับ มาที่หลักร้อยกับหลัก10นะครับ อีกสูตรนึงครับ เลข7นะครับ7บวก2เป็น9 9บวก0เป็น9 9บวก8ก็ได้17ครับ ได้เลข7นะครับ <coughs> ก็เข้านะครับ งวดต่อมาครับ เลข 8 ครับ 8 บวก 3 เป็น 11 11 บวก 9 เป็น 20 ก็ได้เลข 0 นะครับ รางวัลออก 700 นะครับ เข้านะครับ อีกสูตรหนึ่งครับ หลักแสนครับเลข 8 8 บวก 7 ได้ 15 5 มาบวก 7 ได้ 12 ได้เลข 2 ครับ 2 บวก 8 คงที่ครับ ได้เลข 0 ครับ ก็เข้านะครับ <coughs> งวดต่อมาครับงวดล่าสุดนี้ครับ หลักแสนเลข 5 ครับ 5 มาบวกหลักหน่วยล่างครับเลข 1 เป็น 6 ครับ 6 บวก 9 คงที่ครับ ได้เลข 5 นะครับ สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 นะครับ 5 มาบวก 7 ได้ 12 ครับ 2 บวก 0 ก็ได้ 2 2 บวก 8 คงที่ครับ ก็ได้ 0 นะครับ 2 สูตรแรกเราก็ได้ 5 กับ 0 นะครับ เดี๋ยวมาดูสูตรที่ 3 นะครับ สูตรที่ 3 นี้เป็นสูตรง่ายๆเลย ใช้หลักแสนครับตัวเดียว ดึงมาเลยครับ หลักแสนตัวเดียว มาบวกด้วยเลข 2 ครับ 2 บวก 1 ครับก็ได้ 3 นะครับ ก็ 3 ก็เข้านะครับ 2 บวก 6 ก็ได้ 8 นะครับ มาที่หลักร้อยครับเลข 8 2 บวก 0 นะครับ ก็ได้เลข 2 ครับ ก็มาเข้าที่หลักร้อยนะครับ 2 บวก 7 นะครับ ก็ได้ 9 ครับ แหมงวดนี้มา 3 ตัวเลยครับ ออก 779 นะครับงวดต่อมาครับ2บวก 8 ครับ ก็ได้ 0 ครับ งวดนี้ครับ2บวก 5 ครับ ได้เลข 7 ครับ 3 สูตรไม่ชนกันนะครับ 3 สูตรไม่ชนกันอย่างนี้ก็ต้องลองเสี่ยงดูนะครับ เลขวิ่งตัวเดียวก็ส่วนมากที่พบเจอมาครับมันก็ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับขนาด2ตัวยังไม่นิ่งเลย กับรัฐบาลไทย วันนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ครับ เราจัดชุดนะครับ 3 ตัวไว้ก่อนนะครับ 507 นะครับ แล้วก็เอามาตัดดูครับ จะได้ 50 57 แล้วก็ 07 นะครับ เน้นบนนะครับ ชุดนี้เลขวิ่งบน ก็เหมือนเดิมครับไม่ต้องเชื่อผมมากนะครับ เพราะว่าคิดว่าแน่ๆก็หลุดครับงวดที่แล้วก็ใครจะคิดมันจะมา00ครับ แล้วที่เราสูตรที่ได้ก็ไม่มีศูนย์เลย ก็ลองดูครับสูตรนี้ครับ เลข 3 ตัว 3 สูตร ถ้ามาทั้ง 3 สูตรก็บันเทิงครับ แต่ถ้าไม่มาก็นั่นแหละครับ การลงทุนคือความเสี่ยงนะครับ เมื่อที่แล้วผมก็มั่นใจว่ามันจะมาครับ ผมก็อัดไปครับ มันก็ไม่มา <laughs> ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาดูครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณมากครับ ก็ขอให้เลขชุดนี้เข้านะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับคนทำคลิป ก็ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ